สวัสดีครับ วันนี้โจ้จะพามาดูตอนเดียวนะครับผม3สี3สไตล์นะครับผมลูกค้าสนใจชอบแต่งแบบไหนลูกค้าเลือกได้เลยนะครับผมมาดูคันแรกครับคันแรกครับ ตัวนี้จะเป็นสีเงินนะครับผมใส่บันไดท้ายนะครับผมแล้วก็ล้อแม็กนะครับผมจะเป็นล้อแม็กขอบ 20 นะครับผมตัวนี้จะเป็นยาง RT นะครับ เป็นสายลุยบันไดข้างใส่มาแล้วนะครับผมสีเงินจะสวยแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูสีเทาต่อครับ เดี๋ยวแปลงหน้านะครับ ตัวนี้สีเงินแปลงหน้าเป็น GRS จริงๆ แปลงหน้า GRS ทุกคันนะครับ ทั้ง 3 คันนี้นะครับผมตัวนี้จะ ใส่แม็ก20 แล้วก็มาสีเทานะครับผมสีเทาจะใส่แม็กขอบ 18 นะครับผมตัวนี้ก็เป็นยาง RT เหมือนกันนะครับผม ไม่ได้ใส่โช้คนะครับโอเคครับ ไปต่อครับ ตัวนี้แต่งหน้า GRS นะครับผมตัวสีขาวนี้เป็นตัว Limited Edition เลยนะครับผมตัวนี้ล้อแม็กขอบ 16 นะครับผมเป็นยาง MT นะครับผม 285 75 R16 ตัวนี้เพิ่งเข้าใหม่นะครับผม และตัวนี้แปลงหน้าเป็น GRS นะครับผมสีขาวรอบคันเลย ลูกค้าชอบแบบไหนทักหาเซลโจ้ได้ที่โปรไฟล์หน้า TikTok ได้เลยนะครับผมวันนี้โจ้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย